สีมงคลคนเกิดวันพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 15 มิถุนายน 2568 จะเป็นสีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังต้องการสีที่เป็นมงคล สีที่นำโชคนำเรื่องดีๆมาให้กับคุณในช่วงนี้ คุณจะนำไปใช้กับสีของเสื้อผ้าก็ได้ หรือสีของเครื่องประดับก็ดีนะครับ จะเป็นพวกหมวกกระเป๋ารองเท้าแว่นตาผ้าเช็ดหน้าผ้าพันคอ หรืออะไรก็ตามนะครับที่มันมีสีแล้วคุณก็สามารถพกติดตัวไปได้ในทุกๆวัน คุณจะเลือกเอาสีใดสีหนึ่งที่ผมจะเปิดนี้ไปใช้ หรือจะ mix and match เอาทุกๆสีเอาบางสีมาจับคู่ค้าเคล้าผสมผสานกัน ก็ย่อมได้เช่นกัน มาดูกันนะครับ สีมงคลสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีในสัปดาห์นี้ สีแรกก็คือสีออก หม่นๆนะ เป็นสีกะปิกะปิม่วงม่วงหรือสีมังคุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูเป็นน้ำตาลยังได้เลย แล้วก็สีเหลืองส้มๆนะฮะ เหลืองส้มๆสีส้มมาแน่ๆนะครับ ถ้างั้นก็คงเป็นสีเหลืองกับสีส้มนะ สีม่วงก็ได้นะถ้าคุณเห็นเป็นม่วงแล้วเป็นม่วงกะปิกะปิหน่อยนะครับ เป็นแบบสีมังคุดนะ สีน้ำตาลได้เช่นกัน แล้วก็สีเหลืองกับสีส้มครับนะ ม่วงกะปิ น้ำตาล เหลืองส้ม ลองไปใช้ดูนะฮะ ก็ขอให้โชคดีนะครับ